สวัสดีคุณแซมพอดี
อ่า สวัสดีคุณไตรภูมิรู้ทันคนอ่า
นะ แต่ วันนี้เป็นวันก็เรียกว่า Spending Chinese Festival ใช่ไหมคุณแซม
อ่าวันจ่ายวันจ่ายวันจ่าย
วันจ่ายวันจับจ่ายแล้วก็ใช้แล้วก็สอย เออ
<laughs>
แต่วันนี้ผมกลับเอาไอ้ background เนี่ย เขียนไว้ชัดเจนว่าเปิดโลกเทคโนโลยีส่งตรงถึงหน้าจอมือถือคุณ
เทคโนโลยี อ่า
หลายๆคนคิดว่า เทคโนโลยีเนี่ย ก็คือเทคโนโลยี แต่ถามว่าเทคโนโลยีพวกนี้มันเปลี่ยนพฤติกรรมของมนุษย์ได้ไหม คุณแซมว่าเปลี่ยนได้ไหม
พอมันเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้แน่นอนเลยโอ้โหเอาละอย่างน้อยที่สุดเนี่ยไอ้ ความคิดเนี่ยมันเปลี่ยนแล้ว
มันไม่ใช่
ยังมีอะไรที่มันเปลี่ยนได้อีกมากกว่านั้นมากมายกว่านั้นนะ
ผมว่ามันเปลี่ยนประเภทว่ามีการเปลี่ยนแปลง ชนิดว่า
เข้า
99.99% เลยนะ
เข้าไปถึงเซลล์เลยนะ
โอ้มันเข้าถึงเซลล์เพราะว่าที่ผมบอกว่าไอ้ตรงนี้มันคือ cellular นะระบบ cellular ใช่ไหม ระ
99.99%
บบที่เราใช้คลื่นโทรศัพท์มันก็เป็นคลื่นรับส่ง ที่ให้สมองมนุษย์นะวิวัฒนาการกับการรับคลื่นพวกนี้ แล้วสิ่งที่ขาดหายไม่ได้ ไอ้นี่แหละ มันคลื่นหลักการของอาหารสมอง และด้านวิชาการที่มันเป็นเทคโนโลยีที่เขาเข้าไปขีดเขียนในสมองของ คนโดยไม่รู้ตัวคนหรือมนุษย์ มันไม่ใช่เทคโนโลยีเนี่ยมันเข้าไปกำหนดกฎเกณฑ์แค่มนุษย์ สรรพสัตว์ทุกสิ่ง
สรรพสิ่ง
สรรพสิ่ง
สรรพสิ่งสรรพสัตว์สรรพพืช
โอ้ทุกอย่าง พืชพันธุ์ธัญญาหาร มันล้วนแล้วแต่
ถ้าถ้าถ้า
เขากำหนดได้ แล้วใครบอกว่าไอ้สิ่ง
ถ้าพูดถึง
อ่ะ
ถ้าพูดถึงระดับเซลล์เนี่ยก็แน่นอนถ้าบอกระดับเซลล์เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ไม่ใช่เซลล์
พูดเลย เซลล์ทั้งนั้น
อืม
เอาคุณแซมว่าไอ้แล้วก็มันก็มาอยู่กับไอ้คำว่า cellular ไอ้ระบบ cellular มันก็คือมันก็มาใช้กับไอ้โทรศัพท์
โอ้นั่นแหละ
ใช้สมาร์ทโฟนใช้กับไอ้พวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้สารพัดเลย
โอ้ ชื่อมัน
คอมพิวเตอร์เนี่ยบางทีเนี่ยเขา ต้องการสัญญาณเขาก็ต่อเขาเรียกว่าเขาก็ต้องใช้ไอ้ตัวระบบเขาเรียกว่าเป็น air card คือเอา cellular เข้ามาจับระบบเพื่ออ่านก็เรียกอ่านโปรแกรมในคอมพิวเตอร์คุณแซมเห็นเซลล์หรือยัง
อืม
เซลล์มันไม่ธรรมดานะ
ไอ ไม่ธรรมดาไอ้นี่ถ้าพูดอย่างนี้มันผมนึกถึงแฮกเกอร์เลยนะในการที่จะจารกรรมเงินนะ ในแอปในอะไรเลยเนี่ยถ้าพูด
โอ้ เรื่อง
ถึงระดับเซลล์เนี่ย
เรื่องนี้ ผมกล้าพูดได้เลยว่าเขารู้และเขาเป็นผู้กำหนดแล้วเขา
อืม
ก็พยายาม ตรงนี้เขากำลังเคลียร์ แล้วก็กำลังเขาเรียกสร้าง วิวัฒนาการกับดัก ให้ทุกคนเนี่ย เข้าไปติดในกับนะ
โอ้
เข้าไปติดในกับ
อันนี้ไม่ธรรมดา
ไอ้กับในลักษณะนี้มันคือมันดักเลยใช่ไหมพอมาปุ๊บเนี่ย มันดักแล้วมันเอาเป็นคอกเลย ทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าไปอยู่ในกับดักที่เขากำหนดคอกไว้ให้ เราถามว่าคอกนี่มันคืออะไร
อืม
คอกมันก็คือเผ่าพันธุ์ที่มันเกิด ทุกสรรพสิ่ง ในระบบ มนุษย์เนี่ย บอกได้เลยว่าไอ้การรับรู้ทั้งหลายแหล่ ที่เจริญพันธุ์ขึ้นมาเนี่ย ผมบอกเลยสัตว์บางอย่างเนี่ย มันยังมีวิวัฒนาการเนี่ยเหนือมนุษย์เยอะแยะนะแต่มนุษย์ เป็นเพียงร่างทรง ก็เรียกหน่วยหนึ่ง ของโครงสร้างพวกนี้ทั้งนั้นเลย
อืม
เราอย่าคิดว่ามนุษย์เนี่ยสามารถที่จะรับรู้อะไรได้ก็เรียกบรรเจิด ล้นเหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่ใช่ ผมถึงได้บอกว่าที่หยิบเอาฉากหลังว่าเปิดโลกเทคโนโลยี ส่งตรงถึงหน้าจอมือถือคุณโอ้โหไอ้นี่มันก็ทุกคนเนี่ย พูดง่ายๆว่านะไอ้จอมือถือเนี่ยมันเป็นสุดของความ smart smart นี่ก็คือความลงตัวคือความเท่ ใช่ไหม
มันมีทุกคน
มันมีทุกคน ไม่ว่าใครล่ะมีหมดแต่ถามว่าไอ้คนไม่มีมันก็มี มันมีอยู่แล้วเพราะระบบโครงสร้างของเซลล์เนี่ย มันถึงกันแต่ก็บอกโอ๊ยกูไม่มีเทคโนโลยีตรงนี้ ไม่ใช่หรอกไอ้เทคโนโลยีเนี่ยมันเข้าไปทุก หัวละแหง แล้วมันเข้าไปสู่อะไรไอ้คำว่าหัวละแหงมันคือเข้าไปสู่หัวไง
เข้าหัว
เข้าไปสู่ส่วนหัว <laughs> เข้าไปสู่ส่วนหัวแล้วหัวเนี่ยมันเปรียบเสมือนโครงสร้างของก็เรียกว่า
เข้าหัวเลย เออ
จานเรดาร์ที่คอยรับก็เรียกคอยเกลี่ยคอยอะไรไอ้ตรงไหนกูรู้กูเรียนรู้มากูเรียนรู้การปลูกผักปลูกหญ้าปลูกเขาเรียกปลูกมะพร้าวปลูกพืช
เออ
ล้มลุกพืชยืนต้นเห็นไหมล่ะว่าปฏิกิริยาตรงเนี้ย มันหนีไม่พ้นกับคำว่าเซลล์เลยนะไอเซลล์ตัวนี้ CELL เนี่ยเซลล์เนี่ยเห็นไหม การคิดค้นระบบ cellular เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเป็นวิวัฒนาการของ ประติมากรรมของโลกใบนี้ <laughs> โลกใบนี้โดยตรงเลย
อืม
ถ้าเราเรียกโลก เป็นลูก ผมถามว่า มันจะมีปฏิกิริยาวิวัฒนาการได้ไม่ใช่แต่ถ้าเรียกเป็นใบ โอ้โหไอ้ตรงใบนี่มันเป็นวิวัฒนาการจริงๆเลย เพราะใบเนี่ยมันเป็นโครงสร้างของ ไฟเบอร์ไป ใบเนี่ยเป็นโครงสร้างของไฟเบอร์ ไฟเบอร์มันจะ มีอะไรวิเศษเท่าอาหารล่ะใช่ไหมเพราะมันมีกากนะมันมีใย แม้กระทั่ง ไอ้ที่มันเป็นไขมันมันก็ยังมีกากมีใยนะ แต่มันอาจจะน้อยแต่ก็
ใช่
มันก็เป็นตัวสะสมที่ทำให้เกิดร่องรอยใช่ไหม ร่องรอยของไขมันอะไรพวกเนี้ย ไขมันมันก็ยังเป็นชั้น มันก็ยังมี ประติมากรรมของคำว่าไฟเบอร์เหมือนกันนะคุณชายเห็นหรือเปล่าว่าอาหารเนี่ยมันถึงไม่อยู่กับคำว่าไฟเบอร์ ใช่ไหม แล้วช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ย ใช่ไหม ประเพณีล้วนก็เรียกล้วนอยู่กับ การจับจ่ายใช้สอยและก็ซื้ออาหารแม้กระทั่ง
อาหาร
บางคนเนี่ยบอกได้เลยว่าแหม เราต้องไปซื้อ รถซื้ออะไรพวกนี้เอาจำลองแล้วก็ส่งไปให้บรรพบุรุษ เดี๋ยวนี้การก็เรียกว่าไหว้ก็เรียกไอ้จีนเนี่ยบางทีเขาก็พยายามเพื่อจะเผาส่งนะเขาจะเผาส่งแล้วมันเหมือนส่งสัญญาณส่งไปให้ว่าอ้าวบรรพบุรุษเอาไปใช้ซะนะเพราะเทคโนโลยีนั้นเปลี่ยนไปเดี๋ยวส่งสมาร์ทโฟนจำลองไปให้แท็บเล็ตไปให้คอมไปให้รถราว
อ่าส่ง ส่งเงินส่งทองด้วย
อะไรไปให้ โอ้ส่งเงินส่งทองส่งไปให้หมด ไม่ใช่ไหมหรือยังว่าวิวัฒนาการตรงนี้แต่ทุกคนก็ยังจมอยู่กับว่าทุกอย่างเนี่ยเทคโนโลยี
ครับ
มันเปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนนะ เพราะตอนนี้เขากำลังตีกรอบทุกอย่างเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมา ก็เรียกกัน เขาเรียกกันแข่งกันหาเงินนะคุณใจ ไอการหาเงินเนี่ยมันกลายเป็นว่านี่แหละคือการกำหนดข้อของเขาเลยข้อที่เขาจัดสรรเอาไว้ให้เลย
อ๋อใช่
เงินเนี่ยมันเป็นตัวอย่าง แล้วเป็นตัวแห่งความยิ่งใหญ่ณปัจจุบันเนี่ยจะทำศึกเหนือเสือใต้หรือสงครามหรือจะซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย ผมถามว่ามันไหลไปตามอะไรมันต้องมีเงินนะ และไอ้เงินณปัจจุบันเนี่ยมันไหลเป็นตัวเลขนะมันไม่ใช่เป็นธนบัตร
ใช่
มันไม่ได้เป็นธนบัตรนะคุณแซม ไม่ใช่เป็นธนบัตรที่พิมพ์ออกมาแล้วเป็นสกุลโน้นสกุลนี้ไม่ใช่มันไหลเป็น
อืม เป็นตัวเลข
จำนวน มันเป็นตัวเลข
เป็นดิจิตอล
แต่มันมีการเขาเรียกผลัดเปลี่ยนนะเขาเรียกผลัดเปลี่ยนแล้วก็ทรงประสิทธิภาพของโครงสร้างสกุลเงิน <laughs> สกุลเงินเนี่ยไอ้นี่มันคือมัน สมองมันไหลไง
อืม
สมองทางความคิดในพื้นภูมิและพื้นฐานปฏิกิริยาของภูมิแต่ละคน ที่เป็นฐานกำเนิดเกิดมาของแต่ละอะไรละ แต่ละ เขาเรียกอาณาเขตที่เป็น เขาเรียกลำเนาภัยหรือมีโอ้โหสารพัดที่อาจจะแบ่งเป็นกิ่งก้านสาขามันก็เหมือนหลักการของการแบ่ง หมู่บ้านตำบลอำเภอ จังหวัดแล้วก็เขตแล้วก็แบ่ง อาณานิคม อาจจะจัดเป็นภาคเป็นอะไรนี่คือโครงสร้างของระบบพวกนี้ทั้งนั้นเลย โครงสร้างพวกนี้ทั้งนั้นเลยแล้วมันเป็นโครงสร้างกระจายไง ไม่อย่างนั้นเนี่ยลองไปศึกษาไอ้โครงสร้างเด็ดๆไม้ๆมาสักใบแล้วเราก็จะรู้ว่าไอ้นี่แหละคือโครงสร้างพัฒนา ของระบบเซลล์ที่แท้จริงแล้วเซลล์มันจะเปลี่ยนแปลง วิวัฒนาการขีดเขียนบนหัวของคนโดย คนเนี่ยมันฝืนว่าคนกูไม่ใช่นะไม่มีทางอ่ะมันจะเปลี่ยนไปได้ยังไง ทอง มันจะไม่มีบทบาทได้ยังไงปะโถทองมันเป็นแค่อะไรครับ อะไรนางบำเลอนะ ทองคือนางบำเลอนะคุณแซม พอมันหมดน้ำยาหมดน้ำอิ้วมันบาน มันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะผมบอกได้เลย เงินมันเป็นตัวแทนนะ เงินเนี่ยมันเป็นตัวแทนภูมิ ภูมิเนี่ยมันเป็นภูมิของสติปัญญา ผมถึงได้ว่าไอ้สิ่งพวกนี้ มันไม่ธรรมดาหรอกแต่คนเราเนี่ยมันจะสร้างภูมิได้ขนาดนี้ ภูมิที่จะก็เรียกหลีกลี่หนีจากระบบที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปไว ผมบอกว่ามันไวมากนะ เมื่อก่อนนะ ผมก็คิดมาว่ามันจะเปลี่ยนไปไวนะโอ้โหเดี๋ยวนี้มันไวมากไวจน เขาเรียกว่าตำแหน่งของชั้นบรรยากาศ สามารถเนี่ยสัมผัสและจับได้ว่ามันเปลี่ยนไปเยอะ มันเปลี่ยนไปอีกหน่อยเนี่ยทุกอนู มันจะทำหน้าที่ในเซลล์ผิวของเราเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะหัวเราเหมือนจานเรดาร์ หัวเราเนี่ยมันเหมือนจานเรดาร์นะคุณแซม มันรับรู้ทุกอย่างแล้วก็มันแยกเขาเรียกแยกความถี่แยกความถี่ที่
อืม
มันจะไปในทางเส้นใดเพราะพวกนี้มันก็พยายามหาวิวัฒนาการของสารอาหารนั่นเอง หัวมนุษย์เนี่ยอย่านึกว่าไอ้หัวมนุษย์เนี่ยมันเป็นแค่อะไรเต็มไปด้วยอะไรมันสมองเฮ้ยไม่ใช่นะ ไม่ใช่มันสมองนะ ปฏิกิริยาทั้งหลายแหละมันมีมันมีสมอง <laughs> เห็นนะมันนี่มันคืออะไร ปฏิกิริยาทั้งนั้นเลยเป็นโครงสร้างของ อาหารทั้งนั้นเลยที่บรรจุเข้าไว้แล้วมันเป็นของเหลวด้วย มันสมองของมนุษย์นะเป็นของเหลวนะและไอ้ของเหลวเป็นตัวนำร่องที่ดีที่สุดของระบบ กระแสไฟฟ้านะ แล้วโครงสร้างพวกนี้มันสามารถเปลี่ยนทำให้เกิดกระแสไฟ เกิดประติมากรรมทางระบบโครงสร้างทำค่าเสถียรทำให้เกิด cellular ขึ้นมา นี่แหละ คนเราเนี่ย ผมบอกยิ่งมีการศึกษาสูงไอ้ระบบ cellular ในร่างกายเนี่ยยิ่งทำงานแบบเต็มที่เลย คนรุ่นใหม่ถึงดีดดิ้นแข่งกันหาเงินตามไอ้ที่เขากำหนด เขาเอา smart ออกมาปุ๊บ เอา smart ออกมาปุ๊บวันนี้มันไอ้ตัว phone เนี่ยมันคืออะไรฮะ ไอ้ phone นี่มันคืออะไรคือทุกอย่างมันเป็นตัวประติมากรรมของระบบ ค่า มีปฏิกิริยา มีความคิดความอ่านแล้วก็อูจบมีดีกรีมีนู่นมีนี่ก็ประกาศกล้อง ว่าข้านี่แหละมีความสุดยอดเห็นไหมนี่คือสิ่งที่มันเป็น phone เนี่ยมันเป็นลักษณะของอะไรใช่ไหมมันเป็นเหมือนไอ้คำพูดคำจามันเหมือน วาจา
เสียง
การเจรจามันเป็นเสียงเห็นไหมไอ้เสียงเนี่ยมันถึงได้บอกว่ามันมีปฏิกิริยาในด้านสื่อ และไอ้สื่อเนี่ยมันเป็นตัวหักเห ไอ้เรามาพูดตรงเนี้ย หลายคนงานบางคนก็บอกโอ้ยวันนี้แหมไอ้ทฤษฎีนารีขี่ม้าขาวว่าจะเปลี่ยนแปลง ก็เรียกว่าจะมีแม่ทัพหญิงหรือมีก็เรียกนายกหญิง ซึ่งตระกูลชินวัตรก็หมายมั่นเพราะตระกูลชินวัตรจริงๆเนี่ยก็มีสายสัมพันธ์อยู่กับจีนเนี่ยเยอะมาก ประเพณีของเราเนี่ยมันแต่โบราณเนี่ยเพราะจีนมีอิทธิพลเพราะว่าเขาเป็นคนขยันขันแข็งนะ เป็นคนขยันมาก ปากกัดตีนถีบนี่ไม่ต้องอะไรแล้วก็ เป็นคนที่ทนที่สุดคือใช้แรงงานแล้วก็ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างจน เขาเรียกว่าอัปเดตตัวเองขึ้นมาเป็นผู้ใช้สมองใช่ไหมใช้สมองใช้หลักการจุดไหนตรงไหนมันสามารถที่จะเติมเขาเรียกเติมไอ้สิ่งที่มันทำให้สมองเนี่ยเขาเรียกโลดแล่นใช่ไหมเราก็สามารถที่จะ สร้าง เขาเรียกกิ่งก้านสาขาออกไปได้ยังไงมันเหมือนลักษณะของการเติมปุ๋ยหรือเติมอาหารเข้าไปในโครงสร้างของสมองนั่นเองเห็นไหมเนี่ยนะวิวัฒนาการตรงเนี้ยจากคนที่ เก่งขยัน แล้วก็อดทน จีนเนี่ย ยุคโบราณเนี่ย ลำบากมากไม่ใช่ว่าไม่ลำบากนะลำบากนะ ลำบากจุดๆนะครับเขาจึงกลายเป็นคนที่มีก็เรียกมีประสบการณ์ มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เข้านอกออกในในระบบของคำว่า enforcement อำนาจ เข้าถึงอำนาจพอเข้าถึงอำนาจมันเข้าถึงโครงสร้างของการขยาย ตลาดเห็นไหมมันเป็นระบบเจนดีนะ คือถ้าคน ขยันแต่โง่ มันไปไหนไม่ได้นะแต่ถ้าขยัน แล้วลุ่มลึกแล้วก็ฉลาด แล้วฉลาดแล้ว คิดที่ก็เรียกกูจะโกงนะกูจะโกงนะ ไอ้สิ่งตรงเนี้ยมันกลายเป็นว่า ความที่มีอิทธิพลของ พรรคคอมมิวนิสต์จีนมันถึงมีเยอะ แต่ยังไม่ ฉลาดจริงแต่ขาดสิ่งหนึ่งคือไม่เฉลียว ไอ้การที่ไม่เฉลียวเนี่ยก็เลย ไอ้ตัวที่เป็นเทคโนโลยีทั้งหลายแหล่ไอ้ตัวนี้แหละเป็นตัวแทรกแซงแล้วก็แทรกซึมเข้าไปในแผ่นดินจีน ทุกหัวระแหงคุณแซมเห็นหรือยัง ไอ้เราเนี่ยยังเขาเรียกเราก็ยังเห็นในไอ้จีนบ้านเราเนี่ยใช่ไหม จะเป็นจีนแค่จีนอะไรสารพัดเยอะแยะไปหมดนะมาลุมมาต้มกับวันนี้กันทั้งนั้นเลย ยังยึดถือกับไอ้สิ่งที่จะต้องมา ไหว้เจ้า ไหว้ผีไหว้วันพระบุรุษไหว้นู่นไหว้นี่ทั้งจริงๆแล้วก็ยังยึดอยู่แต่หารู้ไหมว่าไอ้ที่มันเดินไปล้ำจุดๆไอ้ขณะที่จับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันกลายเป็นว่าจับจ่ายใช้สอยเนี่ยผ่านไอ้นี่ไง มันผ่านระบบสมาร์ทโฟนนะ คุณไม่ต้องไปพกเงินเป็นปึกๆเพื่อไปจ่ายวันนี้วันจ่ายคุณพกเงินเป็นปึกที่ไหน คุณสแกน บาร์โค้ดเพราะทุกที่เนี่ย คุณพอนั่นปุ๊บเขามีแล้วไอ้ร้านทุกร้านเนี่ยก็มีบาร์โค้ดแต่ว่าคุณจะจ่ายผ่านอะไรอ่ะ ผ่านพร้อมเพย์ หรือผ่าน PayPal หรือผ่านไอ้ก็เรียกไอ้เหมือนแอปของธนาคารทั้งหลายแหละคุณแทบเห็นหรือยังว่าเขาตีกรอบให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียก ตื่นตะลึงกับไอ้ระบบที่มันรวดเร็ว ไม่ต้องมาทอนเงินสมัยก่อนเข้าไปในห้างเนี่ยโอ้โหกว่าไอ้พวกแคชเชียร์ ที่จะ คอยคิดเงินเนี่ยจะต้องหาเหรียญหาแบงค์หาอะไรมาทอนโอ้โหมันชะงักไอ้ตรงนี้ไม่ต้องนะ มันไม่ต้อง <laughs> คุณแซมบอกเลยไม่ต้องหรอก แต่ผมก็ยังไม่ใช้นะเพราะว่าไอ้เทคโนโลยีตรงนี้ผมก็ยัง ไม่ใช่ กูใช้แบบไอ้นี่ของกูดีกว่ากูก็ใช้แบบ normal <laughs> มีธนบัตรกูก็ใช้ธนบัตรมีเหรียญกูก็เอาเหรียญมาใช้ดีกว่าเพราะเราแต่ไอเราเนี่ยไอเซลล์สมองของเราเนี่ยมันเกินไอพวกนี้ ในเมื่อมันเกินพวกนี้เราก็ใช้ในสิ่งพวกนี้เพราะเราได้ศึกษากับไอสิ่งพวกนี้ว่าอะไรมันจะพลิกได้ใช่ไหมยิ่งผมเก็บเหรียญเอาไว้เอามาใช้จ่ายมาอะไรโอ้ยเหรียญนี่มันพลิกได้นะ ธนบัตรมันก็พลิกได้เพราะว่าเราพลิกแล้วเราเข้าใจเรื่องพวกนี้ว่าเรื่องราวเหล่านี้ เราจะพลิกมันได้ยังไงแต่ถ้าเราถูกดึงให้เข้าไปสู่ข้อ ไอ้ข้อที่เขากำหนดไอ้นี่แหละข้อที่เขากำหนดแหละแล้วมันเป็นข้อเดียวได้
อืม
มันเป็นข้อเดียวได้บนโลกใบนี้มันจะกลายเป็นข้อเดียวกันทั้งหมดเลยใช่ไหมแต่นี่ไอ้ปฏิกิริยาตรงนี้สมองมันไม่สามารถ คิดเองได้แล้ว ไม่มีทางคิดเองได้แล้ว เพราะอะไรมันจะสื่อสัมพันธ์กันหมดเพราะอะไรเพราะเซลล์เนี่ย อาหารทุกชนิดมันเป็น วิวัฒนาการเจริญพันธุ์ด้วยเซลล์ทั้งนั้น ใครบอกว่าไอ้พวกพืชผักธัญญาหารหรือไอ้พวกไอ้สัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าหรือที่เราไม่เข้าใจเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเกิดจากอะไรเหรอ ปฏิบัติการของเซลล์ทั้งนั้น
เนี่ย
ของเซลล์ทั้งนั้น ไอ้เซลล์ตรงนี้ มันไปทั่วเลย เราหายใจเข้าออกมาเนี่ยมันเป็นระบบโครงสร้างและการปฏิบัติการของการกระตุ้นใช่ไหม การกระตุ้น มันสารกระตุ้นของเซลล์ทั้งนั้น ไอ้นี่มาพูดไอ้วันนี้มาพูดไอ้นาลี นาลีเนี่ยพูดง่ายๆว่าเหมือนเรือ ถ้าเราใช้นาลีเป็นเนี่ย พูดง่ายๆว่าถ้าเรามัวแต่ชายอย่างเดียว นะว่าชายในแก่งกว่าหญิง ผมบอกแล้วไอ้นั่นแหละเราคิดผิด มันเหมือนว่า ชายนี่มันก็ร้อยเล่ห์เล่มเกวียนเหมือนกันใช่ไหมแล้วโดยเฉพาะ ผมอ่านข่าวว่าโอ้นายก <laughs> หญิงของประเทศอะไรนะนอร์เวย์นะ ใช่ป่ะนอร์เวย์ลาออก เขาบอกเขายังไม่สมควรที่จะเป็นผู้นำของประเทศของเขาแล้วแหละนายกหญิงนะเขาบอกใช่แต่เพราะผู้ชายเนี่ยใครบอกว่ามันไม่มีเล่ห์เหลี่ยมเพราะผู้ชายเนี่ยมันมีเล่ห์เหลี่ยมเยอะ นะมันก็มีเล่ห์เหลี่ยมเพราะชายนี่จริงๆมันก็คือไอ้ ลักษณะของอิสตรีเหมือนกันใช่ไหม ไม่อย่างนั้นเขาจะเรียกว่าผู้ชาย เพราะ มันสะบัดสะบิ้งแต่ความแกร่งจริงๆเนี่ยแล้วความที่จะเรียกสร้างความสมดุลได้เนี่ยชายไม่มี ชายไม่มีมันจะมีได้ยังไงในเมื่อไอ้สิ่งที่มันแกว่งไปแกว่งมาที่เป็นต่อมลูกหมากของผู้ชายไอ้ตัวเนี้ยมันมีอิทธิพลในปฏิกิริยาของความเกลี้ยกล่อมแล้วมันส่งไปถึง อารมณ์และความคิดด้วยนะคุณแซมใครคิดว่าไอ้ลูกหมากของผู้ชายเนี่ยมันไม่มีอิทธิพลในความคิด มันดึงความคิดมันดึงสมองมันดึงทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้เจริญนะ ไม่ให้เจริญแล้วพอมัน คิดว่าไอ้นั่นดีไอ้จุดไหนดีมันก็จะพยายามดึงให้พวกนั้นอ่ะเฮ้ยไปทางนี้ดีกว่า เห็นหรือยังว่าผู้ชาย เนี่ย คิดโดยพูดง่ายๆแค่ต่อมลูกหมากของตัวเองใช่ไหม ไอ้ลูกหมากสองใบที่แกว่งไปแกว่งมาเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดมาเพื่ออะไร ทำไมผู้ชายเนี่ย พลิ้วไหวแต่ ฟัดกันเองก็เรียกฟัดกันเอง กัดกันเองใช่ไหม ไอ้นี่แหละมันเหมือนปฏิกิริยาของเรือเนี่ยเรือเนี่ย เปรียบเสมือนอิสตรีมันพูดได้ไงเราพูดแบบ มีสองกาบ เรือมันมีสองกาบนะคุณแซม
อืมฮึ
เรือมันมีกี่กาบมันเรือมันมีสองกาบถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านมันก็มีอยู่สองแคม
ใช่ ใช่
นี่แหละคือการทรงตัวของระบบนะและไอ้สมัยก่อนไอ้การเดินเรือสำเภา ใช่ไหมการเดินเรือสำเภาเมื่อก่อนนะมันไม่มีเขาเรียกมันไม่มีเครื่องจักรเครื่องกลแต่เขาใช้แรงงานคน แล้วเขาพยายามสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้เกิด balance แล้วเขาก็ชักอะไรแล้วชักใบ
ชักใบ
ชักใบเรือเพื่ออะไรกินกับลมไอ้ชักไอ้ใบเรือเนี่ยใช่ไหมเพื่อกินกับลมแล้วก็หาทิศทางโดย มีการก็เรียกว่าวัดทิศทางลมด้วยใช่ไหมไอ้ใบลักษณะนี้มันก็ จริงๆเนี่ยมันก็สมควรที่จะก็เรียกว่าไม่ให้ก็เรียกแคมเรือหรือกาบเรือเนี่ยมันเอ็นเอียงไปทางไหนใช่ไหมการทรงตัวมันอยู่ที่ตรงนี้ การทรงตัวของเรือมันเหมือนในนี่เรือมนุษย์ ร่างกายเราถ้าเดินเอ็นเอียงไปไหนมาไหนแล้วรู้สึกเวียนศีรษะ ก็แน่นอนแล้วใช่ไหมบางคนก็บอกโอ้ยน้ำในหูไม่เท่ากันใช่ไหมถ้าผู้ชายผู้หญิงก็คิดว่าน้ำในหูไม่เท่ากันจริงๆไม่ใช่ เพราะการเขาเรียกความรับผิดชอบแต่ผู้ชายนี่แน่นอนมันแกว่ง เพราะไอ้ระบบโครงสร้างของไอ้ต่อมลูกหมากและก็ไอ้ลูกหมากสองลูกนี่แหละ ใช่ไหมลูกอัณฑะนี่แหละ ไอ้นี่แหละตัวไม่ธรรมดาแล้วก็มัน บัญชาการให้บิดเบี้ยวไปหมดเนี่ย แล้วในเมื่อผู้ชายเป็นใหญ่เนี่ยอะไรล่ะ แน่นอน ผู้ชายเนี่ยสุดท้ายแล้ว มันเป็นเหยื่อง่ายนะ เป็นเหยื่อง่าย เป็นเหยื่อง่ายกว่าอิสตรีนะ เรื่องคุณแซม มีความเห็นอย่างไรเออ
อ่ามัน
เออ
ผมว่ามันก็ไม่ต่างกันนะเออ
เออ
ไอ้เรื่องเป็นเหยื่อเนี่ยมันเหยื่อในแง่ไหน <laughs> มันก็
เออ
โดนทั้งคู่
ไอ้เหยื่อจะผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเรียก หยอดชายก็เรียกชายตาเขามีเลขกลเพื่อ สร้างหลักการเพื่อควบคุมนะแต่ไอ้หางตาของชายนี่แม่งกวาดแดกอย่างเดียวเลย
อ่า
เหมือนกวาดสนุก <laughs> มันไม่ใช่นะไอ้หลักการตรงนี้มันเป็นหลักการเขาเรียกว่าโครงสร้างของสรีระร่างกายของมนุษย์ มันจะต้องเข้าใจเรื่องของสุขภาพแล้วสุขภาพในร่างกายทั้งหมดไอ้สิ่งที่สำคัญที่สุดนี่ไง ร่างกายเรามันถึงไอ้นี่มันถึงโครงเพราะอะไร มันมีซ้ายมีขวามันก็เหมือนกาบเรือซ้ายกาบเรือขวาแต่พอมันเป็นลึกเขาเห็นไหม ผู้ชายมันมีแคมหมด มันถามคุณแซมไปหน่อยว่าผู้ชายมีแคมนะผู้หญิงนะหากเราที่มีแคม มันก็เหมือนลักษณะแคมเรือนั่นแหละ <laughs> แคมเรือล่องนาวา ไอการล่องนาวาเนี่ยคุณรู้หรือเปล่านี่แหละ การวิวัฒนาการของการซื้อการขายในระบบซึ่งสมัยก่อนเนี่ยการซื้อการขายที่เจริญรุ่งเรืองมันก็ซื้อขายโดยผ่านโครงสร้างของระบบ เรือทั้งนั้น เขาก็ใช้หมากเรือเนี่ยเป็นการล่องอะไรกันล่องนาวาถึงแม้ว่าสมัยก่อน การเดินทางอย่างประเทศไทยจะไปอเมริกา ต้องใช้ระยะเป็นเดือนเดือน เดือนสองเดือนเนี่ยกว่าจะไปถึงเพราะอะไรเพราะมันไม่ ทุกอย่าง มันช้าไม่ทันสมัยแล้วก็ยังไม่มีวิวัฒนาการในเรื่องของเครื่องจักรกล แต่ณปัจจุบันเนี่ย มันเป็นเรื่องของอะไรหลักการกลศาสตร์อะ ใช่ไหม ไอ้จักรตรงนี้มันเริ่มไม่นี่แล้วไม่มีการถีบแล้ว แล้วคุณแซมว่ามันมีการถีบแล้ว
อ่า
ไม่มีแล้วนะ
ตามเปลี่ยนไปแล้ว
มันเปลี่ยนไปแล้ว มันมีแต่กลศาสตร์แล้ว ต่อไปในวันข้างหน้ามันมีแต่หลักกลศาสตร์แล้ว และหลักกลศาสตร์นี้แหละคือหลักการของเทคโนโลยี ที่จะมันมีอิทธิพลเยอะแยะ ผมถึงได้บอกว่า อนาคต <laughs> อนาคตที่ทุกคนบอกอู้กูเก็บสะสมเรียกสะสมเงินแต่ไม่เข้าใจเงินสะสมทองไม่เข้าใจทองสะสมที่สะสมอสังหาทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนแต่ประเมินมูลค่ามันออกมาเป็นทองที่ไหนอ่ะ มันออกมาเป็นเงินนะ property ทั้งหมดเนี่ยเมื่อรวบรวมมันจะต้องมาตีมูลค่าเป็นเงินหรือเปล่า เป็นมูลค่าทองหรือเปล่าคุณแทน
เป็นเงิน ไม่มีใครตีเป็นมูลค่าเป็นทอง
ไม่มีเพราะว่าทองเนี่ย
ไม่มีมันตีเป็นเงิน
ทองมันไม่มีมูล เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันไหลไปตามกับอะไร คือมันแสดงบทบาทในตัวของมันเองก็แค่ว่ากูสุกสกาวแค่นั้นเอง พอสุกนี่มันก็งอมแล้วใช่ไหม สุกแล้วมันก็งอมแล้วเพราะทุกคนนะสุกมันเพราะงอม บางทีเนี่ยสุกแล้วงอมเลยมันไม่งอมแล้วมันไม่ส่งกลิ่นหอมแล้วมันกำลังจะส่งกลิ่นเหม็นแล้วไอ้นี่คือ ความที่เป็นก็เรียกสกุล ที่ทองมันจะไร้สกุล ก็มาคุยกันสนุกสนุกกับนารีขี่ม้าขาวตอนที่21ก็อาจจะได้อะไรเยอะๆนะ โอเคเขามาเตือนแล้วเดี๋ยวใช้เวลาเยอะแล้วแหมเรามาคุยแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ได้อรรถรสแล้วก็จะ
ครับ ได้ได้
ไม่สามารถที่จะ record ได้ก็โอเค
โอเค
สำหรับคลิปที่21นะเดี๋ยวเรา จะทำคลิปที่22ต่อโอเคนะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ